ตัว stablecoin นะฮะ the issuer of the world largest stablecoin ล่าสุดเนี่ยมีข่าวนะเรื่องของ Tether Tether เนี่ยหลายคนทราบกันดีนะเป็น stablecoin ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะหรือ ยู เอส ดี ที นั่นเอง stablecoin รายที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยล่าสุดมีการหยิบยกเงินตัวเองเนี่ยเอาไปลงทุนเพิ่มนะครับ ลงทุนในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า บี ซี ไอ หรือ Brain Computer Interface นะครับ ข่าวนี้น่าสนใจนะ เพื่อนๆที่เล่นคริปโตเนี่ยควรจะต้องรับฟังข่าวนี้แล้วก็วิเคราะห์กันให้ดีนะครับว่า stable coin เจ้าใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง ยู เอส ดี ที เนี่ยเอาเงินไปลงโปรเจกต์ที่ชื่อ บี ซี ไอ นะหรือ Brain Computer Interface ไอ้ Brain Computer Interface มันคืออะไร อธิบายแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านนะ คุณเคยเห็นโฆษณาที่เขาใช้สมองเนี่ยบังคับเกมได้ไหมคือคุณแค่คิดเกมมันก็ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เราจะได้ยินเรื่องของการผ่าตัดใช่ไหมฝังชิปเข้าไปในหัวหรืออะไรบางอย่างเพื่อจะรับตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็บังคับโน่นนี่นั่นนะฮะตามใจชอบเนี่ยไอตัว บี ซี ไอ Project เนี่ย Brain Computer Interface เนี่ยเป็นแบบนั้นแหละนะเป็น device หนึ่งที่ใช้การสั่งงานของสมองในการบังคับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับแต่ไม่ต้องไม่ต้อง surgery คือไม่ต้องผ่าตัดหรือเปิดกระโหลกใส่อะไรพวกนี้เข้าไปในตัว ก็ไม่แน่ใจไม่ได้มีการพูดถึง detail นะครับ โดยที่ทางเปาโล อันโดนิโอเนี่ย ซี อี โอ ของ Tether เนี่ยมีการออกมาบอกนะว่ามั่นใจในในเทคโนโลยีนี้มากนะ มั่นใจใน potential ของ บี ซี ไอ มาก ก็เลยคิดว่าเอาเงินมาลงทุนนะแล้วก็คิดว่าจะขยับขยายตัวเองไปในมุมของ healthcare แล้วก็ financial ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือ business หลักเนี่ยหรือ core business หลักเนี่ยมันอยู่ที่ตัว ยู เอส ดี ที นะครับแน่นอนแหละหลายคนทราบกันดีนะฮะไอ้พวก stable coin แบบนี้เราเอาดอลลาร์ไปให้เขาใช่ไหมแล้วเขาก็มิ้นเหรียญ ยู เอส ดี ที มาโดยที่มันต้องมีการ back หนึ่งต่อหนึ่งอยู่เสมอ เมื่อมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อตังเนี่ยดอลลาร์เนี่ยมันอยู่กับเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆเขาจะไปทำอะไร เขาไปเก็บเป็นดอลลาร์ไม่ได้นะมันเสี่ยงเพราะว่าถ้าเขาไปเก็บไว้ที่ธนาคารสมมตินะเก็บธนาคารเป็นหมื่นหมื่นล้านอย่างนั้นนะเวลาธนาคารล่มขึ้นมาเขาก็ได้แค่ไอ้ประกัน เอฟ ดี ไอ ซี ซึ่งซึ่งก็น้อยมากนะ สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมคือได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเก็บเป็นดอลลาร์เลยตรงๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเสี่ยง งั้นเราก็จะเห็นเรื่องของการบริหารจัดการเงินทุนข้างหลังโยกไปโยกมา แน่นอนแหละ back เต็มร้อยเนี่ยมันไม่ ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ back หนึ่งต่อหนึ่งแบบครบอยู่แล้วนะครับ มันก็มีการโยกเงินไปซื้อบอลไปซื้ออะไรที่มันค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพเยอะหน่อยนะฮะ liquidity ที่ทาง ยู เอส ดี ที เนี่ยมีการประกาศเอาไว้ก็ประมาณสัก สิบ billion ตราบใดก็ตามที่คุณไม่ได้แห่กันถอนเกิน สิบ billion เนี่ยเขาเขาเอาอยู่นะครับ หรือว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยเขาก็บอกเขาก็เอาอยู่แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยเขาก็จะรีบถอนเงินหรือว่าขายสินทรัพย์ของเขาที่อื่นมาช่วยระดมทุนนะเพราะตัว market cap เขาเยอะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันปลอดภัยนะ ผมก็เน้นย้ำเรื่องนี้หลายรอบแล้วนะ คนที่เล่นเน้น stable coin นะครับ แล้วก็ข่าวนี้มันแสดงให้เห็นถึงการออกจาก comfort zone หรืออาจออกจาก core value ของไอตัว ยู เอส ดี ที เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันคือความน่าเป็นห่วงนะฮะ ผมไม่ค่อยนิยมบริษัทที่ทำเรื่อง stable coin แบบนี้แล้วก็เริ่มเอาเงินไปลงทุนเทคโนโลยีอื่นนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีที่เอาบอกตรงนะไอ้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยมันยังไม่ได้รับการ proven หรือการ การพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าไอ้ไอ้แบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงเหรอนะฮะไอ้บังคับจากสมองโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องทำอะไรเลยนะมันฟังดูมันว้าวแหละแต่ว่าในมุมของนักลงทุนเนี่ยเราต้องประเมินเรื่องของ possibility หรือความเป็นไปได้ด้วยนะว่าด้วยข้อมูลที่เรามีแล้วเราอ่านข่าวอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีนี้มาชัวร์แล้วหรือยังนะการที่ ยู เอส ดี ที เนี่ยที่ต้องบอกว่ากลุ่มเงินชาวบ้านไว้เยอะเนี่ยเอาไปลงแบบนี้เนี่ยมันปลอดภัยไหมนะฮะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับข่าวแบบนี้นะกับการเอาเงินไปลงแบบนี้นะอันนี้คือส่วนตัวนะแต่ใครชอบ ยู เอส ดี ที เชียร์อยู่ก็ว่ากันไปแล้วกันแต่ผมว่ากันไปตามเนื้อผ้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเอ่อเห็นบริษัทที่ดูแลโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ stable coin back ด้วยเงิน fiat อะไรแบบนี้นะเอาเงินไปลงทุนธุรกิจที่มันเสี่ยงๆแบบนี้นะฮะ